เอาของผู้หญิงกับผู้ชายรวมกันได้ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูให้ครับ
เป็ดไปไหนลูก พี่พีทนี่มันพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเหรอ
อะ ตัวเหลืองหนูตัวเหลือง
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวฟังให้นี่ปีนกี่รอบแล้วเนี่ย
เอ็นดูพี่พีท ชอบเพลงแนวผู้ชายคุณอีฟบอก
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาอีกแล้วพี่พีท
เอ้า
สู้เขานะกางเกงตัวเดิมจริงๆด้วยเห็นชัดเวอร์
ทำไมทุกคนต้อง แกล้งเขาด้วยนะ
ก็มันเห็นน่ะ พี่พีทไม่หยุดขาย
ใช่ใช่ใช่จะบอกว่า
ปีนหลายรอบแล้วอ่ะ
โอ้
พี่พีทสู้ๆนี่แหละ
จริงปะเนี่ย
ยี่ห้อเนี่ยรุ่นเนี้ยดีนะแต่ว่าชอบกระพริบกับชอบเปลี่ยนสีเอง หลายคนก็เป็น
จริง
แล้วสุดท้ายหนูได้เป็นกลิ่นไหน ซนปะ
ใช่
ฟังไม่ต้องพูดเลยฟังเป็นถังขี้อยู่อ่ะมันเอาลูกมาเป็นถังขี้อ่ะพี่พีท อันนั้นอยากกินอันนั้นอ่ะ
เขามีซ่อมให้หนูอันหนึ่งเดี๋ยวนะ
อ๋อไม่เอางั้นแยกดีกว่า
ฮะ มีซ่อมให้เอาซ่อมไหม
ไม่เอาพี่พีกินแล้วอ่ะพี่พีข้าวโพดหล่นค่ะ
เออชอบค่ะ โคตรดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้หนูฝักหนึ่ง
อะไรนะ
ให้หนูฝักหนึ่ง
ต้องฝากหนึ่งนะ
มันมีแค่สองฝักอ่ะ
มีคูปองส่วนลดไปเก็บมาด้วยใช่ท้ายมือนะกลิ่นหอมหวานละมุนหวานถ้าหวานสีชมพูอ่ะกลิ่นสีชมพูมันจะหอมหวานแบบว่าเจ้าหญิงเจ้าหญิงนิดนึงนะคะใครชอบกลิ่นที่มีความหวานน่ารักน่ารักน่าทนุถนอมนะคะ
โอ้ไฟ
เอากลิ่นสีชมพูไปได้เลย
นี่ถ้าใครสงสารเขาช่วยซื้อด้วยนะเอาจริง ปีนรอบที่5แล้ว
ก็ถามว่าพี่เพชรได้กินกี่โมง แป๊บ หมูหวาน ฟาง เอาตัวเองมาให้ถึงก่อนหนูลูก ต้องหารีโมทมันถ้างั้นอะ เอาตัวเองมาให้ถึงก่อนหนูลูกกลิ่นพี่ผู้ชายพี่พีชอบกลิ่นไหนเขาถาม
กลิ่นนัวครับกลิ่นนัวดีมากจริงๆ
ใช่หนูก็ชอบกลิ่นนัว
เป็นกลิ่นที่หนูหลงรักเขา
พี่พี
โอ้ย
พี่พีขี้หงุดหงิดแล้วนะคะเดี๋ยวนี้
โอ้ยทุกคนเห็นไหมว่าปีนกี่รอบแล้ว ถ้าทุกคนสงสารช่วยซื้อหน่อยนะครับ
ระวังอ้วกนะ พี่พีทวีแล้วทุกคน ธาตุแท้พีทออกแล้วพีทอดทนไว้นะให้บุ๋มเป็นคนขี้วีนคนเดียวพอ พีทอย่างวีนเหมือนบุ๋ม แล้วก็จะบอกว่า
ก็
ถ้าวันหนึ่งพีทวีนนะ บุ๋มก็โดนอีกบอกว่าพีทติดนิสัยบุ๋มไม่น่ามาเจอคนแบบบุ๋มเลยบุ๋มซวยอีกคือบุ๋มไม่รับจบนะคะบุ๋มไม่เกี่ยวจากเคซี่นะ
ไม่มีครับใช่ไหมครับเป็ด เป็ดจะกินแหวนนะ ถ้าเป็ดกินแหวนเป็ดต้องผ่าท้องนะ จริงๆแล้วดมยาสลบแมวยากมากรู้ไหม
เป็ดอย่าไปฟังพีทนะพีทเขาพูดไปเรื่อยลูก
ตามยุบแล้วอ่ะตามดีแล้ว
วันนี้เป็ดอาการดีขึ้นแล้วเพราะว่าเมื่อวานอะ ตอนแรกมันดูอาการไม่ค่อยดีเลยหนูว่ามันเกิดมาจากที่มันไม่ขับถ่ายอะ
ก็จริงๆมีคนถามว่ากลิ่นไหนแนะนำนะถ้าเป็นกลิ่นผู้หญิงแนะนำ Charming Bright นะหอมมากครับ ถ้าเป็นกลิ่นผู้ชายเนี่ย โอ้ยไฟ จริงปะเนี่ย มันใช่ปะเนี่ย โอ้ย
พี่พีนี่ยันหนู
โอ้ยโทษค่ะโทษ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 
เฮ้ย หมูอร่อยอ่ะ
ใช่หมูดี
บ้าไปแล้วอร่อยเกินกินให้หมดก่อนเดี๋ยวฟางมากิน
เฮ้ไฟกลับมาแล้ว